สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ ช่องมือใหม่ไก่ชนนะครับ วันนี้ก็มา ให้ดูลูกไก่ที่ผมเพาะไว้ตั้งแต่เมื่อสักปีที่แล้วนะครับ ที่ตอนนี้ก็เป็นไก่ที่อายุเกินแล้วนะครับ ก็ประมาณสัก16 17ได้นะครับ17 เดือน16 17 เดือนนะครับ ก็เป็นรุ่นเดียวกับตัวที่ ผมได้ ปล่อยขายไปมั่งนะครับ ตอนนี้ที่ผมให้ดูนี่ก็คือตัวที่ <coughs> ผมไม่ได้ปล่อยขายนะครับ ที่ไม่ได้ปล่อยขายไม่ใช่ว่ามันเก่งนะครับ แต่ว่าเป็นลูกที่ ตีสองเชิงนะครับ เป็นลักษณะที่ตีแบบ ตี เป็นเชิงนะครับ เข้าขวดตีบานะครับ แต่พอตีไปสักพักมันก็จะเป็นวิ่งล่อนะครับ เป็นม้าล่อนะครับ สงสัยจะโดนเป็นได้แม่ที่เป็นม้าล่อเพราะ ตอนที่ผมผสมมันมีแม่ที่เป็นม้าล่ออยู่ ตัวหนึ่งนะครับ คือผมเอามาลองทดสอบดูแล้วนะครับ <coughs> ก็เลยมันเป็นไก่สองเชิงนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ขายนะครับ ก็ทีนี้ก็ปล่อยจนอายุ เยอะแล้วนะครับ น่าจะขวบกว่าๆแล้วครับ แต่ว่าพอมันตีพอสู้กับเพื่อนได้ไหมพอตีสู้ได้กับในเนี้ยครับใน บ้านผมนะครับ พอสู้ได้นะครับ แต่ว่าพอ เลี้ยงออกชนจริงๆนะครับ มันไม่ดีนะครับ มันเป็นไก่สองเชิงนะครับ ถ้าว่าเชิง บวกกับปลาก่อยได้ยังพอได้นะครับ อันนี้มันคนละแนวนะครับ ไก่สายมาล่อเป็นของสไตล์ของไก่พม่านะครับ มันจะไม่ค่อยเข้ากับไก่เชิงไก่ปากก่อยนะครับ ก็เลยหลงเหลืออยู่ครับตัวสองตัวนะครับ ที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่เอามาทำเป็นพ่อไก่นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็ปล่อยธรรมชาตินะครับ พอมีไข่ผมก็เก็บเอามากินหมดนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้พอยังไม่ได้เพิ่มนะครับ ต้องรอดูสถานการณ์ที่บ้านผมครับตอนนี้ยัง ไม่มีคนที่จะเล่นจริงจังนะครับ แต่ฟาร์มใหญ่ที่เขา เลี้ยงอยู่แล้วเขามีที่ส่งที่ขายครับ เขาก็อยู่ได้นะครับ แต่ผมเพิ่งจะเริ่มเพาะเริ่มหัดเลี้ยงนะครับ ก็ธนาก็ ในเมื่อยังไม่ ให้เปิดเล่นเปิดชนเราก็ยังไม่ผสมนะครับ เพราะไม่งั้นค่าใช้จ่ายเยอะครับ ตอนนี้ค่าข้าวโพดก็ขึ้นทุกวันนะ ผมเลี้ยงตั้งแต่ข้าวโพดกระสอบละ170-180นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา230ต่อถังแล้วครับ ที่บ้านนะครับ ก็เลย งดไว้ก่อนนะครับ ก็ที่เห็นก็มีอยู่ เท่าเดิมนะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ ก็ตัวเมียก็เยอะ ส่วนตัวผู้ก็เหลือไม่กี่ตัวนะครับ ก็มีลูกหนุ่มใหม่ๆครับ มีอยู่ตัวเดียวครับตัวนี้ครับ ลูกหนุ่มที่ว่าเพิ่งจะ ประมาณสัก5 เดือนนะครับ 4-5 เดือน6 เดือนอะไรเนี่ยครับ มีตัวเดียวครับ มีตัวนี้ครับที่มันเหลือมาครับคำว่า ตอนที่แม่มันไข่ครับ ผมก็สามารถจะเก็บไข่เอาไปกินนะครับแต่ผมจะเหลือรองรังไว้ลูกหนึ่งนะครับ เหลือไว้ลูกเดิมครับ จนมันแตกนะครับ ก็มีนะครับ เริ่มเป็นหนุ่มสวยแล้วครับ หางเริ่มยาวแล้ว แต่ก็ไม่รู้ฝีเท้า แบบไหนนะครับ แต่มันก็ผสมกันเองในนี้ครับ ก็ ผมก็ไม่ได้เอาขายนะครับ ผมก็เอาเลี้ยงไว้สวยๆนะครับตัวนี้ครับ เพราะผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเพาะให้มันแบบจริงจังนะครับ ให้ผมได้ทำคอกใหม่นะครับ หาพ่อใหม่ๆเข้ามานะครับ แล้วคัดตัวเมียจากที่บ้านนี้สัก 2-3 แม่นะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอดูสถานการณ์นะครับ ว่าผมเพิ่งจะหัดเลี้ยงนะครับ ผมไม่มีทุนในการ เลี้ยงเพาะไว้นะครับ ไม่เหมือนซุ้มใหญ่ๆที่เขา นั่นที่เขาเลี้ยงไว้เขามีลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เขายังปล่อยได้ขายได้นะครับ แต่ผมเพิ่งจะเลี้ยงไว้เป็น ใช้เวลาว่างพื้นที่ว่างที่บ้านนะครับ ตัวนี้ก็ที่บ้านก็มองเงียบเหงานะครับ ยังไม่มีใครออกชนออกซ้อมนะครับ แต่ช่วงที่ออกชนออกซ้อมจะ ใครๆก็ราคาก็ได้ราคาดีนะครับ มันจะ ใครๆก็ถามหานะครับ เมื่อช่วงปีที่แล้วก็ ที่เรียกว่าผมก็จะปล่อยให้กับ แฟนๆ FC มั่งนะครับ แต่ มันยังน้อยอยู่ครับผมก็ยังต้องพิสูจน์อีกหลายอย่างนะครับเพราะผมเพิ่งหัดซ้อมเพิ่งหัดเพาะนะครับ ผมก็เลยปล่อยให้คนแถวๆบ้านหรือพื้นที่ใกล้เคียงไปนะครับ ให้เขาไปลองทดสอบดูนะครับ ว่าวิธีการผสมของผมเอาพ่อแม่สายพันธุ์นั้นมาผสมพันธุ์นี้ ฝีเท้าเป็นยังไงเรื่องจิตใจยังไงนะครับ ก็ดูแล้วก็เขาก็บอกว่าพอใช้ได้นะครับ ใช้ได้ในระดับราคาตามราคาครับ 2,000 3,000 จะมาสู้ราคาหลักหมื่นไม่ได้นะครับ เพราะมันยังไม่ครบเครื่องนะครับ ก็ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ผมก็ต้องคัดต้องนั่นให้ไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นตัวผู้สวยๆแล้วส่งนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็ฝีตาก็ต้องพอใช้ได้ตามราคานะครับ ว่าผมเองก็ยังไม่ได้เก่งถึงเรื่องไก่นี่ครับ เรื่องการชนนะครับ อันนี้ผมก็มาถ่ายให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ว่าไก่ที่บ้านผมยังเหลือไง แล้วก็อัปเดตไปในตัวนะครับ ว่าตัวนี้ผม ไปแบบไหนยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็ตกนะครับ แต่วันนี้ผมก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ